สวัสดีครับ ช่วงนี้ติดตามรับชม MJU Channel ครับ รอบวันทันข่าว กับการติดตามนโยบายการพัฒนาทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับในด้านบริหารทรัพย์สินและการคลังของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ โดยมีดรกชพร ศิริโภคากิจ รองอธิการบดีฝ่ายทรัพย์สินและการคลังร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ สวัสดีครับท่านรองอธิการบดีครับสำหรับมหาวิทยาลัยแม่โจ้นั้นนะครับก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่นะครับและอีกด้านหนึ่งของการบริหารจัดการทางด้านทรัพย์สินและก็การคลังก็มีส่วนสำคัญครับในการที่จะขับเคลื่อนการบริหารงานด้านต่างๆให้มีประสิทธิภาพด้วย ทั้งนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในส่วนของการบริหารทรัพย์สินกันก่อนนะครับ อยากจะให้ท่านรองอธิการบดีนะครับเล่าถึงภาพรวมนะครับของการบริหารทรัพย์สินของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นั้นเป็นอย่างไรครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีก่อนนะคะ แล้วก็ขออนุญาตเล่าย่อแบบนี้ค่ะว่าในส่วนของ งานที่ดูแลรับผิดชอบที่ท่านอธิการได้มอบหมายทำเนี่ยก็จะดูแลเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องของทรัพย์สินนะคะซึ่งก็เรียนตามตรงก็เป็นค่อนข้างเป็นเรื่องที่
ครับ
ใหญ่เหมือนกันนะคะแล้วก็จะต้องดูแลในหลายส่วนให้มีความ
ครับ
balance กันอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของคลังก็คงจะเป็นเรื่องของดูแลเรื่องการเงินของมหาวิทยาลัยนะคะ
ครับ
ก็อันนั้นเป็นเป็นงานที่รับมอบหมายจากอธิการบดีค่ะ
ครับผม อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับของการบริหารงานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใน เดือนมิถุนายนนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับทั้งนักศึกษาเองแล้วก็บุคลากรนะครับ ที่จะได้เห็นการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงทางด้านทรัพย์สินนะครับ มีสิ่งใดที่เป็นไฮไลท์เด็ดๆบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะเรียนแบบนี้ค่ะจริงๆแล้วถามว่าที่ผ่านมานั้นขออนุญาตเล่าภาพรวมนิดนึงนะคะว่าในส่วนของทรัพย์สินเนี่ยก็จะมีอยู่หลายส่วนด้วยกันนะคะในส่วนที่ท่านอธิการได้ให้นโยบายเอาไว้เนี่ย
ครับ
เห็นว่าทรัพย์สินเนี่ยถ้าเรามองตรงนี้ค่ะมันจะมีทรัพย์สินที่เราดูแลก็เรื่องของกายภาพเป็นส่วนใหญ่นะคะก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือว่าทรัพย์สินซึ่งอยู่ภายใต้คณะ
ครับ
เช่นเป็นลักษณะของร้านอาหารเล็กๆภายใต้คณะบ้างนะคะหรือว่าพื้นที่เช่น ที่ที่ถ่ายเอกสารของคณะลักษณะแบบนี้ค่ะนั้นคณะก็จะบริหารจัดการเองนะคะโดยที่ทางมหาลัยเนี่ยก็จะมีการกำหนดนโยบายกว้างๆแค่นั้นเองนะคะแต่เรื่องของการบริหารงานทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้คณะอยู่แล้วนะคะในส่วนที่เป็นส่วนกลางนะคะส่วนกลางเช่นไม่มีใครเข้ามาดูแลนะคะยกตัวอย่างเช่นตรงคาวบอยมาร์เก็ตนะคะแล้วก็ตรงปั๊มน้ำมันนะคะแล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งที่กำลังจะเกิดใหม่นะคะในเดือนมิถุนายนนี้คือศูนย์อาหารใหม่
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
อันนี้เราก็จะมีสำนักงานบริหารทรัพย์สินเข้ามาดูแลภายใต้นโยบายซึ่งท่านอธิการก็ได้ให้นโยบายเอาไว้นะคะ
ครับ
เอ่อขอเล่าแบบนี้ค่ะเอาเรื่องแบบย่อๆก่อนนะคะว่าในส่วนของทางคาวบอยมาร์เก็ตเนี่ยค่ะอันนี้เรากำลังจะปรับรูปแบบใหม่นิดนึงนะคะ
ครับได้ครับ ครับ
ทีนี้การปรับรูปแบบใหม่นิดนึงนะคะโดย concept แล้วเนี่ยเราก็ได้วาง concept เอาไว้ว่าเนื่องจากทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นมหาลัยที่เราประกาศไว้ชัดเจนเลยว่าเราจะเน้นเรื่องของ เกษตรอินทรีย์นะคะเราจะเป็นมหาวิทยาลัย ที่เป็นเอ่อ eco เป็น Green University
ครับ
นี้เราก็เลยวาง concept ของ Cowboy Market ใหม่ว่า เป็นเอ่อเป็นตลาดซึ่งจะเป็นการให้ชุมชนให้ นักศึกษาของเรานะคะได้ใช้องค์ความรู้ที่มาจากมหาวิทยาลัยตัวนี้กำลังปรับ concept อยู่ซึ่งจะเห็นว่าในตัวของ
ครับ
Cowboy Market เนี่ยค่ะ จะต้องมีพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับไปรษณีย์
อืม
นะคะซึ่งไปรษณีย์ตัวนั้นอ่ะก็จะคงอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าเราอาจจะคุยกับไปรษณีย์ละนะคะว่าตรงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยอาจจะปรับนิดนึงนะคะคือไปรษณีย์ก็อยู่เหมือนเดิมเนี่ยนะคะแต่ว่าเราอาจจะคุยเรื่อง
ครับ
concept กับเขาว่าทำไงถึงจะเข้า concept กันเพราะว่าพื้นที่ของมหาลัยจริงๆแล้วจะกินไปถึงพื้นที่ที่ติดกับสมาคมศิษย์เก่า
อืมยาวจนถึงนู่นเลยครับ
นะคะแต่ว่าหายวะยาวถึงตรงนั้นเลยแต่ในส่วนนี้นี่คงจะต้องขอวาง
ครับ
concept แล้วคงจะต้องเล่าให้ฟังในภายหลังนะคะ
ครับ ครับ
ในส่วนที่สองก็คือมีก็มีคนถามมาเยอะเหมือนกันนะคะคือส่วนของปั๊มน้ำมันที่อยู่ตรงเอ่อตรงประตูบางเขนนะคะ
ครับ ครับ ครับเห็นว่ามีการปิดปรับปรุงนะครับแล้วก็จะเปิดบริการโฉมใหม่เร็วๆนี้ด้วยครับ
อ่า อ่าใช่ใช่อ่าใช่ค่ะก็คือในส่วนนั้นเนี่ยเราคุยกับปตทแล้วนะคะว่าตรงนั้นนะคะคงจะต้องมีเอ่อคงจะเปิดเร็วๆนี้นะคะแต่ว่าที่เราคุยกับปตทก็คือว่าเนื่องจากพื้นที่เนี่ยมันจะปรับพื้นที่ใหม่นิดนึงก็จะมีทั้ง
ครับ
เซเว่น อีเลฟเว่น ซึ่งที่ผ่านมาจะสังเกตว่าเราจะไม่ได้ให้มีเห็น เซเว่น อีเลฟเว่น ในในตัวของแม่โจ้แต่ว่าตรงนั้นนะคะจะเป็นที่แรกนะคะ
ครับ
ซึ่งซึ่งนอกจากเซเว่นแล้วเนี่ยก็จะมีกาแฟอเมซอน
อืม
เนื่องจากว่าตรงนั้นน่ะเราจะปรับให้เป็นแบบของปตทแบบเต็มรูปแบบ
ครับ ครับ
ซึ่งคุยกันแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้ว concept เท้าปตทเขาบอกว่าเนื่องจากว่าเป็นอยู่ในมหาวิทยาลัยนะคะและเราก็เขาเองเขาก็อยากที่จะให้ตรงนั้นนะคะเป็นที่นักศึกษาได้มาพบกันเจอกันแล้วก็มาเอ่อมาเหมือนกับได้มีโอกาสได้ดูหนังสือแถวๆนั้นก็กำลังคุยเรื่อง concept ให้ชัดเจนกว่านี้นะคะอันนี้ก็คงจะต้องรอความชัดเจนอีกนิดนึงนะคะ
ครับพื้นที่ขนาดพอจะรองรับโครงการตรงนี้ไหมครับ
ค่ะพอค่ะแต่ก็คงจะต้องคุยเงื่อนไขเนื่องจากว่าพอเขาลงทุนเยอะเนี่ยใช้เงินเยอะเหมือนกันเยอะมากนะคะอันนี้พอเยอะมากปุ๊บเราก็เลยต้องขอคุยรายละเอียดกับเขาอีกนิดนึงนะคะตรงนั้นคงจะต้องความพิเศษคงจะคงจะมีเร็วๆนี้นะคะอันนี้อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะเล่าวันนี้อันนี้เป็นส่วนหลักนะคะที่อยากจะเล่าวันนี้เลยก็มีหลายคนถามเรื่องศูนย์อาหารใหม่นะคะ
พออยู่นะครับ ครับ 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 ครับผม
ศูนย์อาหารใหม่ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราสร้างเสร็จแล้วนะคะก็คงจะเหลือปรับปรุงนิดหน่อยนะคะนี่โดยโดยถามว่าที่ไปที่มาของศูนย์อาหารใหม่เนี่ยเอ๊ะทำไมถึงไปสร้าง อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ครับครับ
เล่าแบบนี้ค่ะว่าเดิมเนี่ยจะเห็นว่าเราเองเรานักศึกษาเราเยอะขึ้นเดิมเนี่ยเราจะมีเฉพาะโรงอาหารเทิดกสิกรซึ่งอยู่ติดตรงหอพัก
ครับ มีแค่โรงอาหารโรงเดียวนะครับ
ตัวนั้นก็จะมีอยู่ฮ่าใช่ค่ะถามว่าเอ๊ะพอไหมเราก็คิดอยู่เหมือนเอ๊ะก็น่าจะไม่พอ
ครับ
นักศึกษาเราเยอะขึ้นนะคะแล้วก็จุดที่เป็นศูนย์กลางจริงเนี่ยท่านก็ก็ไปมองกันหลายจุดว่าจะเอาจุดไหนดีนะคะอย่างโรงอาหารเทิดกสิกรเนี่ยเราถือว่านั้นเป็นโรงอาหารซึ่งสามารถเปิดได้ตลอด
ครับ
แล้วก็บริการนักศึกษาซึ่งส่วนใหญ่แล้วอยู่ในหอพักนะคะแต่ว่าถามว่าพอในส่วนกลางไหมอ่าน่าจะไม่พอละทีนี้พอไม่พอเสร็จแล้วตรงไหนจะเหมาะ ก็เลยไปวางอยู่ตรงนั้นนะคะอยู่ตรงที่ถ้าใครไปตรงคณะเศรษฐศาสตร์จะเห็นว่าก็จะมีตึกโล่งๆที่เป็นโรงอาหารใหม่ขึ้นมานะคะตรงนั้นนะคะเราก็คิดว่าเออตอนนั้นน่าจะเหมาะละถือว่าเป็นจุดตรงกลางจริงๆก็จะมีของคณะเศรษฐศาสตร์นะคะแล้วก็มีคณะวิทยาศาสตร์เยอะมานิดนึงนะคะแล้วก็จะมีคณะบริหารอยู่ข้างหลังมีของคณะเทคโนโลยีสื่อสารนะคะแล้วก็จะมีของคณะสถาปัตย์
ครับ ครับ อืม
ซึ่งตึกสถาปัตย์ที่กำลังสร้างอยู่ซึ่งน่าจะเสร็จเร็วๆนี้นะคะแล้วก็สามารถที่จะอำนวยความสะดวกให้ทางคณะผลิตคณะประมงนะคะคณะวิศวะก็จะเป็นอาณาเขตตรงนั้นทั้งหมดเลยซึ่งเราถือว่าตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นบริการนักศึกษาได้ในส่วนของของกลางวัน
ครับ ครับ
นะคะเราก็เออจุดนั้นน่าจะโอเค
ครับ
นะคะอันนี้ก็หลายคนก็ถามมาถามว่าที่เดิมเนี่ยที่เดิมเมื่อก่อนจะมีจะมีเอ่อจะมีศูนย์อาหารอยู่ที่ตรงตึกพัฒนาวิสัยทัศน์
ครับ
ซึ่งถามว่าตรงนั้นจริงโดยโดยโดยวัตถุประสงค์ในการสร้างตึกเนี่ยต้องการให้เป็นพัฒนาวิสัยทัศน์จริงๆตอนหลังระหว่างคอนเซ็ปต์ใหม่ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของทางกองกิจการเนี่ยน่าจะเข้าไปดูแลแล้วนะคะแล้วเราก็จะปรับใหม่เป็นรูปโฉมใหม่ให้นักศึกษาได้ใช้ประโยชน์ตรงนั้นจริงๆเช่นจะเป็นที่ที่นักศึกษาได้พบปะสังสรรค์กันนะคะแล้วก็เป็นที่ได้นักศึกษาได้แลกเปลี่ยนกันนะคะแล้วก็มีจุดมีเป็นเอ่อที่คุยกับทางกองกิจนะคะก็จะเป็นศูนย์ที่จะเป็นแนะแนวนักศึกษาด้วยนะคะแล้วก็ทั้งเหมือนกันนักศึกษาเขามีปัญหาอะไรปรึกษาเป็นแนะแนวอะไรเงี้ยนะคะก็จะก็จะมีหลายคอนเซ็ปต์อยู่ตรงนั้นอันนี้คือที่เดิมตรงอาคารพัฒนาวิสัยทัศน์นะคะ
ครับ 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 ครับพูดถึงในส่วนของโรงอาหารใหม่เนี่ยนะครับถือว่าแรงดึงดูดก็คืออ่ารสชาติของอาหารตอนนี้ได้มีการคัดสรรร้านต่างๆมาแล้วหรือยังครับ
ค่ะ อ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะเรียนเรียนแบบนี้ค่ะว่าในศูนย์อาหารใหม่ที่เรียนว่าแม่โจ้เองเนี่ยเราเน้นเรื่องความเป็นเป็น
ครับ
Eco University นะคะเป็น
ครับ
Green เป็นเกษตรสามส่วนด้วยกันเราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะทำยังไงเนี่ยนักศึกษาของเราเนี่ยจะสามารถที่จะได้เห็นภาพตรงนี้ได้เริ่มสัมผัสกับความเป็นเอ่อเป็น Green University เพราะฉะนั้นในส่วนของโรงอาหารใหม่ระวางคอนเซ็ปต์แบบนี้ค่ะว่าเราต้องการให้นักศึกษาได้เรียนรู้เรื่องนี้ไปด้วยเพราะฉะนั้นอาหารเราจะเริ่มใช้คำว่าอาหารเกษตรอาหารปลอดภัยเข้าไปในในช่วงในช่วงแรกเพราะนั้นผักอะไรที่เราใช้นะคะตอนนี้เราเริ่มคุยกับชุมชนแล้วค่ะว่าขอให้เขาปลูกผักที่เป็นเกษตรอินทรีย์แล้วจะมีกลุ่มชุมชนซึ่งทางอาจารย์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็ได้ไปคุยกับเอ่อกับเกษตรกรเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มปลูกผักแล้วก็เข้ามาส่งที่ที่เอ่อที่โรงอาหารซึ่งก็จะเริ่มเริ่มประมาณมิถุนาเริ่มเปิดสิบมิถุนายนนี้นะคะวางไว้แล้วเปิดสิบมิถุนา
ครับ ครับ ครับ
อันนั้นคือส่วนของวัตถุดิบที่ใช้ในการประกอบอาหารนะคะถามว่ารสชาติอาหารเนี่ยเรียนว่าตอนนี้เรามีครบทั้งหมดอยู่เก้าอยู่เก้าร้านด้วยกันนะคะก็ถ้าใครเห็นที่เป็นล็อกๆค่ะก็คงจะครบเก้า เก้า เก้าร้านด้วยกันอันนี้มีครบหมดแล้วค่ะทั้งทุกอย่างที่นักศึกษาต้องการนะคะอันนี้ก็พยายามที่จะคัดเลือกให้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 คละกันนะคะก็อันนี้ครบหมดละแล้วก็เจ้าที่เราเลือกมานี่ถือว่าก็เป็นเป็นเป็น เป็นเอ่อเป็นแม่เหล็กที่มาดึงดูดเหมือนกันก็จะมีเจ้าบางเจ้าที่เรียนตามตรงว่าเราเราไปเชิญเข้ามาเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวสามบาทที่อยู่หลังปริ้นอะไรเงี้ยนะคะอันนี้นี่อันนี้ขออนุญาตว่าไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะแต่ว่าเนื่องจากเราเห็นว่าเป็นเป็นที่นิยมของนักศึกษานะคะแต่ว่าราคาอาจจะปรับขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเขาเขาต้องเขาต้องใช้ในการขนส่งเขาจะไกลนะคะ
ครับ อืมครับ ครับ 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 ก็คงที่จะมีโรงอาหารที่กว้างใหญ่ และก็อาหารก็ถูกปากกันด้วยนะครับก็คงที่จะเป็นสิ่งที่พวกเรานะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งนักศึกษาและก็บุคลากรก็ต้องได้ใช้ในวันที่
ค่ะ
สิบ มิถุนายนนี้ด้วย
ค่ะค่ะ
นะครับผม แล้วก็สำหรับในครั้งนี้นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมถึงการบริหารทรัพย์สินอีกไหมครับ
ก็ในส่วนของขออนุญาตย้อนกลับที่โรงอาหารนิดนึงนะคะว่าในศูนย์อาหารหรือโรงอาหารใหม่เนี่ยค่ะโดย
ครับ
concept แล้วเราพยายามที่จะไม่วางให้เป็นแค่ที่ ขายอาหารเท่านั้นนะคะกำลังมองไปนี้ค่ะว่าเนื่องเนื่องจากว่าตัวอาคารเนี่ยดูแล้วน่าจะใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างจะมากเหมือนกันนะคะเราก็เลยวาง
อืมครับ
concept ว่าตรงนี้เนี่ยค่ะเราอยากให้เป็นที่ที่นักศึกษาได้พบปะเจอกันบ้างเป็นที่ที่
ครับ
ตรงนี้น่าจะขายได้เน้นที่กลางวันนะคะนั้นตอนเย็นหรือตอนอะไรเงี้ยค่ะอาจจะนักศึกษาอาจจะมาใช้ทำกิจกรรมซึ่งปกติแล้วเนี่ยแม่โจ้ก็จะมีกิจกรรมตลอดอยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นที่ที่นักศึกษาได้ใช้นะคะเป็นที่นักศึกษาได้ว่างๆอาจจะเป็นที่ที่อ่านหนังสือได้วันนั้นเราก็จะมีการทำ
ครับ
landscape อยู่รอบๆนะคะตอนนี้กำลังปรับพื้นที่อยู่นะคะซึ่งซึ่งถ้าใครเข้าไปดูเนี่ยสักสักตอนที่เปิดนะคะคือวันที่สิบมิถุนายนเราเปิดให้ให้ขายอาหารแต่เราจะมีเป็นเรียกว่าเป็น
อืม
grand opening นะคะก็ยี่สิบสี่มิถุนายนนะคะ
ครับ อืม
นอกเหนือจากจะขายอาหารแล้วเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของการที่ให้ทำกิจกรรมต่างๆซึ่งกิจกรรมที่เราทำเนี่ยค่ะก็จะสื่อให้นักศึกษาได้เห็นถึงเรื่องของเกษตรอินทรีย์เป็นหลักเรื่องของอาหารปลอดภัยนะคะเช่นจะทำไงให้เขาเรียนรู้เรื่องพวกนี้เรื่องการประกอบอาหารอย่างง่ายๆนะคะที่เราคุยกับ
ครับ
คณะทำงานที่ดูแลเรื่องนี้ก็บอกว่าเราจะมีสอนนักศึกษาได้ปลูกผัก ง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะผักสวนครัวง่ายๆเลยให้เขาได้ได้ปลูกให้เป็นแล้วกลับมาขายที่โรงอาหารนี่ก็ได้อย่างน้อยที่สุดเขาก็จะได้เขาก็จะได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้ไปบ้างนะคะอันนี้ก็เป็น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 จุดที่เราคิดว่าน่าจะได้ให้นักศึกษาได้ได้รู้จักคำว่าเกษตรอินทรีย์ได้มากขึ้นซึ่งก็จะตรงกับนโยบายของมหาวิทยาลัย
อืมครับ ครับ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของราคาล่ะครับ เป็นไงครับ
ราคาเรียนแบบนี้ค่ะเนื่องเนื่องจากว่าราคาที่ขายนักศึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นที่โรงอาหารเทิดกสิกรหรือว่าโรงอาหารใหม่จะต้องเป็นราคาซึ่งจะต้องเป็นราคาซึ่งผ่านคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยแล้วเพราะฉะนั้นราคาต้องไม่สูงมากนะคะเป็นราคาที่ซึ่งมหาวิทยาลัยควบคุมอยู่ค่ะ
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหลายๆนะครับ โครงการที่จะ เกิดขึ้นนะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ด้วยนะครับ แล้วก็แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะให้ท่านรองอธิการบดีนะครับ ฝากถึงความตั้งใจแล้วก็ความมั่นใจในการบริหารทรัพย์สินของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับ
ก็ฝากนิดหนึ่งย้อนไปนิดหนึ่งเกี่ยวเรื่องโรงอาหารนะคะว่า หลายคนอาจจะมองว่าโรงอาหารตัวนี้เป็นของนักศึกษาจริงไม่ใช่นะคะจริงแล้ว
ครับ
ถ้าถ้าใครผ่านไปดูตรงโรงอาหารจะเห็นว่าจะเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะส่วนที่หนึ่งก็คือเป็นบริเวณกว้างๆเลยอันนั้นก็คือเราคาดว่านักศึกษาเนี่ยจะนั่งได้แบบสบายๆเลยประมาณพันคนนะคะอีกส่วนหนึ่งจะเป็นห้องเล็กๆออกมาอีกห้องหนึ่งนะคะก็เราเรียกเป็นห้องซึ่งเราเราเซตไว้สำหรับบุคลากรแล้วก็คณาจารย์นะคะได้มีโอกาสได้พบปะสังสรรค์กันบ้างจะได้มีคุ้นเคยกันนะคะว่าที่ผ่านมาเราคิดว่าในแม่โจ้เองเนี่ยไม่มีที่ให้นักให้ให้อาจารย์คณาจารย์เนี่ยมานั่งพบปะคุยกันระหว่างกลางวันนะคะเราก็เลยเซตพื้นที่ตรงนี้เอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจะมีอยู่โซนโซนหนึ่งให้เป็นที่ที่กลางวันบุคลากรอาจารย์อาจารย์ก็มานั่งคุยกันได้นะคะอันนี้ก็ก็เซตที่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของการบริหารทรัพย์สินฝากไว้แบบนี้ค่ะว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราต้องการให้การบริหารทรัพย์สินเนี่ยเกิดประโยชน์มากที่สุดถามว่าเกิดประโยชน์กับใครนะคะเราเองเราไม่ได้หวังเรื่องรายได้เป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องการให้การบริหารงานเนี่ยมีคุ้มค่านะคะแล้วก็ให้เกิดประโยชน์กับคนในแม่โจ้เนี่ยค่ะว่าทำยังไงถึงจะเกิดประโยชน์มากที่สุดทุกคนได้ใช้ร่วมกันแล้วก็ได้ได้อยู่กันอย่างมีความสุขนะนี่ก็เป็นส่วนที่คิดว่าน่าจะเป็นส่วนสำคัญในการที่เราจะดูแลทรัพย์สินตรงนี้ค่ะก็คงจะฝากไว้เท่านี้ค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านรองอธิการบดีนะครับดรกชพร ศิริโภคากิจรองอธิการบดีฝ่ายทรัพย์สินและก็การคลังนะครับที่ได้ร่วมพูดคุยสนทนากับเราในรอบวันทันข่าวในครั้งนี้ด้วยนะครับรอบวันทันข่าวในครั้งต่อไปจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับต้องติดตามในครั้งต่อไปผมสุธีรพัฒน์ ธุระเสนสวัสดีครับ